ก็ขอประตูสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันครับ FGO กดกาชาเกลือกันอีกรอบ ซึ่งตู้ที่เรามาอยู่กันในวันนี้ก็คือตู้กามะ ผมคิดว่าวันนี้ผมก็น่าจะเกลืออีกตามเคย แต่ผมเชื่อว่าผมยังพอจะมีดวงเหลืออยู่ งั้นผมขอใช้สูตรที่เราศาสตราจารย์ทุกคนร่ำเรียนมา การกดหาสามดาวในตู้เฟนก่อนเพื่อทำนายดวง มันเดี๋ยวนะ อีกก่อนรับก่อนหน้านี้มันยังมี ผีคิโยฮิเมะออกมาเลยไม่ใช่เหรอ นี่มานโค้ดใหม่แหละ มันมันไม่มีคิโยฮิเมะออกมาอีกรอบ แต่ไม่เป็นไรผมเชื่อว่าเราจะกดได้กันในรอบนี้แหละ เนี่ยมันมันมีโหลดทุกคนแค่โหลดเดียวผมก็ได้แล้วเหรอ ผม ผมพูดปักธงเกินไป มันเปิดมาใบแรกเป็นอาร์เชอร์ เป็นกิลเด็ก ผมว่าเปิดมาใบแรกก็ดีอยู่นะ ถึงผมจะไม่ได้ใช้ และผมจะไม่มีทางใช้ด้วย ใบที่สองเป็นไรเดอร์ ผมว่ามันมีแววแล้วล่ะ ทำไมผมถึงได้แต่ตัวพวกไก่โชตะกันไปหมดเนี่ย อันนี้ใคร ก็เดี๋ยวนะ ยังไม่มีผม โอ้โห ยู ดี อี สี่ อาดาวมันออกมาแล้วสิ คือผมไม่มั่นใจแล้วว่าผมจะได้ตัวสี่ดาวหรือห้าดาวตัวใหม่หรือเปล่า แต่มันเซเบอร์ออกมาไม่เปี้ย <laughs> ก็ผมยังอยู่ต่อไปแต่ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ใช่โลที่ต่ำที่สุดใช่ไหม เดี๋ยวนะ ไม่ไม่เอาโลที่ต่ำที่สุดสิ <laughs> มันจะมีการ์ดเสริมสีดาวใบเดียวไม่ได้ เดี๋ยวเอาเอาอื่นมาให้ผมด้วย มันมามาเป็นเซเบอร์ ไม่เปียอีกรอบตัวเดิม ผมซ้ำตัวเดิมมาสองรอบติดละ มันไม่มีการหยุดรอ เปิดมาเป็น ซี อี สามดาว ซี อี สามดาวแบบนี้ผมยังไม่เคยใช้เลย มันจริงๆผมว่าหลายคนก็น่าจะยังไม่เคยใช้ เปิดมาเป็นลิน ทำไมผมรู้สึกว่า ช่วงนี้ผมดวงตกจังเลย ยังจะออกมากันอีกล่ะ จริงๆออกมาเป็นตัวละครสี่ดาวห้าดาวได้แล้วก็ได้นะ มันยังคงออกมาเป็น ซี อี มัน ซี อี เยอะมากเลย มัน ซี อี เยอะมาก เยอะพอๆกับตัวเลย ผมจะ ใช้วิธีไหนดี งั้นผมใช้วิธีรำวงของผมแล้วกัน นี่แหละผมว่ามันต้องได้หนึ่งสองหนึ่งสองหมุนติ้ว มีการโหลดอยู่นิดนึง เปิดออกมาใบแรกเป็น ซี อี สามดาว ยังคงพอไปได้อยู่ ยังยังเหลือโอกาส เปิดมาใบที่สองเป็น ซี อี ซี อี อีกแล้วล่ะ เปิดมาใบที่สามก็ยังคงเป็น ซี อี เช่นเคยแต่เป็นสี่ดาว ผมว่าผมน่าจะไม่ได้แล้วล่ะ มัน ทำไมผมรู้สึก มันเกลือ เกลือแบบเกลือมาก เปิดออกมาเป็น caster ไม่เปี้ย คือ จริงๆหน้าตู้มันก็ไม่มี caster สี่ดาวหรอก แต่อย่างน้อยช่วยเปี้ยหลุดเลนมาได้ไหม แบบรู้สึกมันเกลือมากตอนนี้ เป็น archer ไม่เปี้ยหลุดเลน โรบินฮูด คือ ตอนนี้ผมอยากกดข้ามอย่างเลย แต่ผมรู้สึกว่าถ้ากดข้ามเดี๋ยวคลิปมันสั้นแน่นอนเลย งั้นผมไปต่อ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวมันไม่โหลดอีกแล้ว มันหมุนติ้ว มันหมุนติ้วเลย ผมคิดว่า ผมคิดว่า ผมคิดว่าอะไรนะ ผมคิดว่าผมจะคิดว่าเยอะเกินไปละ ผม เป็น berserker ไม่เปี้ย อืม ใบสุดท้ายหรือยังเนี่ย ช่วยออกมาแบบ สี่ดาวให้ดีใจหน่อยได้ไหม เป็นตัวอะไรก็ได้ อือหือ โอ้โห คือ มันยังจะมีอะไรเกลือกว่านี้อีกเหรอ ทุกคนดูสิ เออ มัน ฮะ ผมเกลือได้ขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก่อน ไม่จริง
ダヴィンチちゃんの取り返しはつかないものだ。
ผมต้องการกล่องเขียว
扱いには気をつけてね。
ผมต้องการกล่องเขียวประเดี๋ยวนี้ ไม่จริง มันจะมากเกินไปแล้ว มัน <laughs> มันเกลือแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดิ ชุยเมะ ฝากด้วยลูก คือในการเสริมอะ อ่า โอเค คือทุกคนอาจจะสงสัยว่าผมไม่เหลือไว้ใช้เลยเหรอ ผมบอกได้เลยว่าที่ผมเผาไปผมไม่ได้ใช้สักอัน
まだ見て。
อย่างที่ผมบอกไปว่าทุกคนถ้าใครกะจะ
マナプリズムと交換する？
เล่นจริงจังทุกคนอย่าเผา
いいとも。では、
ละลานเหมือนผมนะ
今回の品物を紹介しよう。
การเผามั่วเผาซั่วแบบนี้คือ มันคือการที่หัวร้อนมาก ไม่โหลด มันไม่โหลด มันไม่โหลดทุกคน งั้นผมจะใช้แผนสคริปต์แล้วล่ะ มันไม่โหลดอีกแล้วว่า อะไรเนี่ย ผมจะเกลือจริงๆเหรอ อย่างน้อยผมขอคอนเทนต์ได้ไหม <laughs> ไม่แต่คอนเทนต์ก็ไม่ได้เหรอ
お一人様ご案内。
คือ
取り返しはつかないものだ。
เหลือพอเผาหน่อยไหม
扱いには気をつけてね。
สักสิบ สักสิบ นิดนึง สักสิบ สิบผมอยู่ที่ไหน ผมไม่ถึงสิบ ถ้าผมถึงสิบเนี่ย
まだ見て。マナプリズムと交換する？
ทำไมมันดูเผาเยอะเผา
いいとも。
เผาแบบไม่ได้คิดอะไรแล้วเนี่ย
では、今回の品物を紹介しよう。
แต่ไม่เป็นไรผม ผมเคยเผาสี่ดาวพบ บี บี มาแล้ว ผมเชื่อใจในตัวเอง ว่าผมจะต้อง ออกมาเป็นกามะไหม ไม่มีความเป็นแอสซัสซินเลยวันนี้ เดี๋ยวนะ เกลือแบบ เกลือไม่รู้จะพูดอะไร ผมว่าผมต้องไปแล้วล่ะ สำหรับวันนี้ผมขอบัวลอยสวัสดิ์ทุกท่านด้วย ป้าเด็กผมน่ารักที่สุดเลย